วันที่ สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ พลเอกสุรยุทธ์ จุลานนท์ ประธานองคมนตรี เป็นผู้แทนพระองค์ ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี วันที่ สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ท่าวาสุกรี เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร สำหรับพันธุ์สัตว์น้ำที่กรมประมงน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวาย เป็นพันธุ์ปลาไทยจำนวน เก้า ชนิด ประกอบด้วย ปลาตะเพียนขาว ปลาตะเพียนทอง ปลายี่สก ปลาแก้มช้ำ ปลาสร้อยขาว ปลากระแห ปลาชะโอน ปลาโพง และปลาสวาย รวม หนึ่งล้านตัว ลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยา เป็นการเพิ่มผลผลิตทรัพยากรสัตว์น้ำในแหล่งน้ำ และอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำให้คงอยู่อย่างยั่งยืนต่อไป